การเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลคุรุสภา ครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ประจำปี 2564 นางศุภาพิชญ์ อุดรสรรพ์ ครูโรงเรียนมัธยมวาริชภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร นางศุภาพิชญ์ อุดรสรรพ์ เกิดเมื่อวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2529 ตำแหน่งปัจจุบัน ครู โรงเรียนมัธยมวาริชภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร ประวัติการศึกษา จบการศึกษารัฐศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปี 2551 จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปี 2553 ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายในโรงเรียน ครูผู้สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/5 หัวหน้างานแผนงานโรงเรียน และคณะกรรมการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ และงานสนับสนุนพัฒนาผู้เรียน การเสริมสร้างเยาวชนคนดีวิถีพอเพียง คณะกรรมการจัดทำหลักสูตร กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น การปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตวิญญาณความเป็นครู รักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีความรัก เมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจศิษย์อย่างเสมอมา และการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดังจะเห็นได้จากรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท เครือข่ายครูดีของแผ่นดิน รางวัลการปฏิบัติตนเป็นครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูแห่งชาติ และการเป็นบุคคลต้นแบบงดเหล้าเข้าพรรษา ฝึกฝนเสริมความรู้ ทักษะ และนิสัยที่ดีงามต่อศิษย์อย่างเต็มความสามารถ เน้นผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับลูกศิษย์ทุกด้านด้วยความมุ่งมั่น วิริยะอุตสาหะ เสียสละ เพื่อให้ศิษย์เป็นคนที่มีคุณภาพ พัฒนาตนเองให้ทันยุคทันสมัย เหมาะสม และมีคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ดังจะเห็นได้จากการเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ ทั้งในระดับภาคและระดับชาติ การจัดการเรียนรู้ พลเมืองดีในยุคดิจิทัล ด้วยกิจกรรมพัฒนากระตุ้นกระบวนการคิด โดยใช้ชุดคำถาม RCA ตามแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาหน้าที่พลเมือง บูรณาการทักษะชีวิต ครอบคลุมองค์ประกอบทักษะชีวิต ระดับมัธยมศึกษา ตามแนวทางการพัฒนาชีวิต หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองดี มีวิจารณญาณในการใช้สื่อดิจิทัล สื่อสังคมออนไลน์ ลดพฤติกรรมเสี่ยง ใช้สื่อในรูปแบบที่เหมาะสม มีคุณธรรมจริยธรรม ได้รับการพัฒนาทักษะชีวิต ตามองค์ประกอบทักษะชีวิต 4 องค์ประกอบ ได้แก่ การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การวิเคราะห์ตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การจัดการกับอารมณ์และความเครียด การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข และมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงได้อย่างยั่งยืน ตลอดจนผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น
การจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมพัฒนากระตุ้นกระบวนการคิด โดยใช้ชุดคำถาม RCA เรื่องพลเมืองดีในยุคดิจิทัล บูรณาการทักษะชีวิต ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และเกิดทักษะชีวิตจากรายวิชาหน้าที่พลเมือง โดยบูรณาการทักษะชีวิตทั้ง 4 องค์ประกอบ เพื่อการเสริมสร้างทักษะชีวิต สู่การปฏิบัติ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อเนื่องและยั่งยืน ส่งผลให้ผู้เรียน ใช้สื่อดิจิทัลในรูปแบบที่เหมาะสมและถูกต้อง มีคุณธรรมจริยธรรมเพิ่มมากขึ้น ผ่านกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ลดพฤติกรรมเสี่ยง สามารถอยู่ในสังคมดิจิทัลได้อย่างมีความสุข ท่ามกลางสื่อสังคมออนไลน์ ที่มีบทบาทในชีวิตประจำวันอย่างมากในปัจจุบัน กระนั้น การปลูกฝังรากของความดีจากกิจกรรมการเรียนรู้ พลเมืองดีในยุคดิจิทัลทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นตามลำดับ ดังนั้น การพัฒนาพลเมืองดีในยุคดิจิทัลด้วยกิจกรรมพัฒนากระตุ้นกระบวนการคิด โดยใช้ชุดคำถาม RCA จึงสามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จากการดำเนินงานส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะและความสามารถ ต่อยอดเกิดเป็นผลงานต่างๆ ทั้งระดับภาคและระดับชาติ มีองค์ความรู้สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการเป็นคนดีอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข การพัฒนาศักยภาพด้านความรู้ ความสามารถ การเข้ารับการอบรม การได้รับเชิญเป็นวิทยากร และพัฒนาตนเองด้านต่างๆ การเผยแพร่ผลงานวิจัยในชั้นเรียน การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ดังจะเห็นได้จากการเปรียบเทียบผลการสอบโอเน็ต ระดับชั้นม.3 และระดับชั้นม.6 ปี 2563
63
ตลอดจนการให้ความร่วมมือกับชุมชน จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อสร้างความตระหนักให้ผู้เรียน รัก และหวงแหนวัฒนธรรมประเพณีในชุมชน รู้ถึงประวัติความเป็นมา และแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในชุมชน กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม เผยแพร่สู่สาธารณชน ทั้งในรูปแบบของสื่อดิจิทัล และการแสดงผลงานทางวิชาการในระดับต่างๆ จากผลการปฏิบัติงาน และการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของนักเรียน สถานศึกษา ผู้ร่วมงาน สังคม ชุมชน และเห็นผลจากการอุทิศตนเพื่อประโยชน์แก่วิชาชีพ ตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติงาน เห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัด ดังจะเห็นจากการได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง ครูผู้สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม การประกวด Best Practice ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สู่กิจกรรม Active Learning สร้างสรรค์นวัตกรรมนำไทยแลนด์ 4.0 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชาติ การประกวดผลงานดีเด่น ที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด
ครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
และรางวัลครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ นับได้ว่าเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานเป็นที่ประจักษ์ชัด ได้รับการยอมรับ และสามารถนำไปขยายผลอย่างกว้างขวาง มีผลที่เกิดจากการทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนครู และสถานศึกษา ตลอดจนชุมชนได้อย่างมีคุณภาพ